ยุบเหรอยุบกลางศอก กระดูกยุบเลยนะครับ
แตกเยอะไหมครับเนี่ยครับแตกเยอะไหม โอ้โห ไปให้หมอดูดีกว่า ถอดถอดกระจับถอดนวม
กูเป็นโรคร้ายเลย หลังเย็นก่อนไป ขอทางหน่อยครับ
ครับผม เอาใหม่น้องชายเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปให้หมอตรวจ
อย่าเพิ่งเข้า
เนี่ยโอ้โหยุบเลย
อย่าเพิ่งเข้าให้ออกก่อน
นะครับนี่นะยุบเนี่ย โอ้ยโทษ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 
ต้องไปเอ็กซเรย์ดูนะถึงจะรู้นะ
ใช่เลย
โอเคขอเอ็กซเรย์แล้วกันนะเพราะตอนนี้ทำดูมันก็ ไม่เจอกระดูกที่มันแบบ
ให้ที่นี่ส่งไว้ก่อน
ไม่มีรอยรอยอะไรนะมันรอยยากเพราะมันกระดูกอ่อนพวกนี้ช่วงนี้กระดูกอ่อนเลย
นี่นี่ ปกตินี่ นี่มันจะไม่เป็นไรนี่นี่มันยุบเลยเนี่ย
นะเห็นแล้ว เห็นบนเวทีแล้วพี่ก็เห็นยุบอยู่ นะ
ยุบลึกด้วยไปไปหาหมอก่อนดีกว่า
หาหมอนะแล้วก็ดูที่มันแตกไหม
ถอดก่อนเนี่ยถอด ตัดก่อนตัดก่อน
น็อตไม่มีแมสไม่เข้า
อืม
เจ๊ปัด นี่นี่
ยามันขึ้นมาบนนี่เอาไม้ให้กูยืม
สีแกะ
เอาไม้ให้กูยืม
สีแกะผ้า
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูออกไปเอา
ใส่ถังขยะนะ
น่าจะกูออกไปซื้อ
ที่เป็นอยู่ก็ชนะแล้ว
ครับยินดีด้วยครับเป็นไงบ้างวันนี้ฟอร์ม ตามตามแผนที่วางไว้ไหมฮะ อ่าคือเตรียมมาจากจากค่าย แล้วจังหวะได้ได้ได้ศอกช่วงปลายยกสามใช่ไหมพอได้นับก็ชกง่ายเลย ถือว่าพอใจฟอร์มไหมครับวันนี้
พอใจครับดีขึ้นเยอะเลย
อืม
แต่ก็มีวูบเหมือนกันนะยกสุดท้าย
<laughs> วูบเหมือนกันอืมคือช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีเนี่ยเป็นเป็นเป็นเพราะอะไรครับพี่สุรัตน์
คือกำลังใจเขาดีขึ้น
ครับ
นะครับครอบครัวเขาก็ก็ดีขึ้นคือนิ่งละทุกอย่างนิ่ง
อืม
มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อ๋อ ครับแล้ว
ดีขึ้นก็เลยทำให้ฟอร์มฟอร์มการชกกลับมา
ครับ
คือมวยเนี่ยเป็นกีฬาที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับกำลังใจ
อ๋อ
ถ้าเขากำลังใจดี
กำลังใจดีร่างกายดีฟอร์มก็ดีไปด้วยใช่ไหมฮะวันนี้ฉีดเยอะไหมครับ
ก็ให้เขาห้าหมื่น
อ๋อครับผมขอยินดีด้วยครับครับเป็นไงวันนี้ ตามแผน จังหวะเรามั่นใจยกไหนว่า ชนะแน่
ก็ไม่ไม่ได้มั่นใจแต่ก็ว่ารัดกุมจะต่อยไปแบบนี้ครับ
ๆอืมก็
ก็กะว่าจะถ้าถ้ากะว่าไปเรื่อยๆรอโต้รอดัก
คือวันเนี้ยแผนเราที่เราเตรียมมาเนี่ยลูกไหนบ้าง
สู้ได้แน่ครับ มีศอกซ้ายงัดครับแล้วก็ต่อยต่อยท้อง
อืมก็
หมัดงัดศอกงัดต่อยท้องต่อยหน้า
ตามแผนเป๊ะเลยเออพอได้นับจังหวะนั้นนี่รู้สึกไงตอนนั้น
ครับ ก็ก็เสียดายที่ว่าไม่งั้นก็ไม่เจ็บเจ็บเยอะเหมือนกันครับปลายยกโดนอีกทีนึงก็วูบเหมือนกันครับ
อืมอืม คือถ้าตอนนั้นระฆังไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถน็อกได้เลยป่ะ
ว่าน่าจะ
อ๋ออ่ะพี่ครับ
วันวันถ้าราคาไม่หมดผมว่าลูกนั้นน่าน่าน่า
พี่ถามจังหวะยกห้าหน่อย เราก็สุดเหมือนกันจังหวะนั้นยังไงรู้สึกยังไง
ปลายยกเราก็โดนเต็มๆเลยครับแต่ว่ายังยืนได้ครับ
เออ เหมือนมันวุบไปนิดนึงใช่ไหม
ไฟดับเลยไฟดับเลยครับ
ย่อไป <laughs> แต่ดูร่างกายดีก็เลยทนได้อ่าวันนี้ชนะแล้วขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณเฮียสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ครับที่
ครับผม
สนับสนุนแล้วก็ดูแลครับแล้วก็ขอบคุณค่ายมวยต่อสุรัตน์ครับแล้วก็ขอบคุณพี่โบ๊ทครับขอบคุณเสี่ยเฮาครับแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีทุกท่านครับที่ป้อนรายการให้ชกตลอดครับพอ
ครับ อืม ครับ อืมชนะสี่ไฟต์ติดแล้วใช่ไหม
ครับ ขึ้นรายการให้ทุกเดือนแล้วมันก็ได้ต่อยทุกเดือนมันก็
คิวต่อไปมีหรือยัง
ก็อย่างที่ผมเคยบอกครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดผมว่าให้ทางเพชรยินดีจัดจัดไปเลยครับผม
ได้หมด อืมสามเวทนี้ได้หมดเลย
ครับผม
อ๋อมีเล็งๆไว้ไหมรุ่นร้อยสิบแปดแชมป์สักเส้นเงี้ย
ร้อยสิบแปดอยากชิงอยู่ครับ
อยากชิงที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับน้องชาย